ค่ะ
เข้าอีกคำถามหนึ่งครับจากทาง Facebook นะครับผม
ค่ะ
คุณหมอครับผมอายุ สามสิบ ปีครับ มีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่แฟน เพราะว่าผมเมา ฝ่ายหญิงก็เมาเหมือนกันครับ
อืม
จากนั้นได้สติก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร จนเธออึ้งอ้ำอึ้งบอกผมว่าเธอเป็นหูดหงอนไก่ครับ ผมตกใจมากเลย ก็ไม่ได้ขอดูอะไรนะครับผมกังวลอยู่เรื่องเดียว
อืม
กลัวว่าจะเอาไปติดแฟนผม
อืม
เพราะรู้ว่าอาจจะทำให้แฟนผมเนี่ยเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรกับแฟนเลยครับ
อืม
คือไม่กล้ามีอะไรกัน
อืม
จนแฟนเนี่ยสงสัยแล้วนะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติแน่นอน ผมจะทำยังไงดีครับคุณหมอ ควรจะไปตรวจเพื่อความสบายใจไหมครับ แล้วมันต้องตรวจที่ไหนครับ และถ้าเป็นขึ้นมาเนี่ยเราต้องรักษายังไง
เอาเอาตามความเป็นจริงเลยนะครับว่าหูดหงอนไก่เนี่ยที่
ครับ
ค่ะ
มันเกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อ เอช พี วีใช่ไหม
โอ้
Human
ปัปปิโลมา
Papilloma Virus นะครับมันเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ที่เจอบ่อยที่สุดในโลกเลยนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
มันเยอะมากจริงแล้วมันก็ติดง่ายนะครับนะต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีโอกาสติดเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับถ้าเราไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเชื้อ
อืม
เอชพี
อืม
วี อันเนี้ยก็ติดได้
ครับ
อืม
แต่ไม่ได้ซีเรียสไม่ต้องตกใจ
ครับ
นะครับจัดการได้นะครับเพราะว่าคุณผู้ชายติดมานะครับถามว่าโอกาสจะไปติดแฟนได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วหลายคู่เนี่ยเขาอาจจะเคยติดตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
ครับ อืม
ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยมาแต่งงานนะอยู่กับแฟนก็ติดไปที่แฟนนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรดูแลได้สิ่งที่ควรจะต้องทำอันดับแรกเลยอันดับหนึ่งก็คือว่า
ครับ ครับ
แฟนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ว่าแฟนเนี่ยเราถือโอกาสซะเลยไงคุณภูมิไหนๆก็เกิดเหตุการณ์นี้แล้วใช่ไหมก็ชวนแฟนบอกงั้นเราทราบมาว่าผู้หญิงนะที่มีเพศสัมพันธ์แล้วกับสามีตัวเองหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะควรจะต้องมีการตรวจหาเชื้อ
ครับ
เอช พี วี เป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
บวกกับการตรวจแปปสเมียร์ก็คือมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
เป็นการป้องกันไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าเกิดสมมุติไปตรวจปุ๊บตรวจสองอย่างคู่กันนะเอาตรวจมะเร็งปากมดลูกหาเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
คู่กับตรวจเชื้อ เอช พีวี
เอช พีวี
มะเร็งปากมดลูกยังไม่เป็นติดแค่ เอช พี วี อย่างเดียวการติด เอช พี วี ปุ๊บเนี่ยพอเราเจอเนี่ยต้องถือว่าโชคดี
ครับ
ในแง่ที่ว่าเออเจอก่อน
อืม อืม
แล้วก็จะได้ไปส่องกล้อง
ค่ะ
พอส่องกล้องปุ๊บถ้ามันมีเซลล์ไหนดูแบบเอ๊ะน่าสงสัยเขาจะตัดทิ้งเป็นการป้องกันมะเร็งตั้งแต่ต้นน้ำเพื่อไม่
ครับ
อืม
ให้มันเกิดเป็นมะเร็งทีหลังเพราะว่าเราติดเชื้อ
อืม
เอช พี วี เนี่ยกว่าจะเป็นมะเร็งเนี่ยมันใช้เวลาเป็นเกือบสิบปีนะ
โอ้ ครับ
เออเพราะฉะนั้นเจอเนี่ยรีบจัดการเลย
อืม
อืม
หนึ่งก็คือไปตรวจเลยหาเซลล์มะเร็ง
อืม
ครับ
สองหา เอช พี วี ใช่ไหมสมมุติมะเร็งก็ไม่เจอ
ครับ
เอช พี วี ก็ไม่เจอต้องทำไงฮะฉีดวัคซีน
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าภรรยาฉีดวัคซีนอย่างเช่นวัคซีน ไม่พูดยี่ห้อดีกว่าเป็นวัคซีนที่ฉีดสามเข็มอ่ะ
ครับ
มันก็จะป้องกันได้เพราะฉะนั้น
ป้องกันมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเดี๋ยวนี้มันมีเก้าสายพันธุ์เลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เออรวมทั้งหมดเลยไอ้เก้าสายพันธุ์นี้เกือบ
โอ้ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์ที่ก่อมะเร็งละเพราะฉะนั้น
โอ้ก็ยิ่งดีนะคะ
ช่วยภรรยาช่วยผู้หญิงหมอสนับสนุนให้ผู้หญิงไทยทุกคนเนี่ยที่มีเพศสัมพันธ์นะตรวจทุกคน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่เจอฉีดวัคซีนไปเลยมันจะทำให้มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์นะ
โอ้
อืม
เออเราจะไม่เจอมันอีกเลยอย่างเงี้ย
งั้นงั้นก็จบ
ขอให้เป็นแบบนั้นเลย
จะจะดีใจมาก
อย่างวัคซีนอันนี้ใครบ้างสามารถฉีดได้ฉีดได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เห็นว่าเด็กๆวัยรุ่นก็ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนใหญ่อะเราให้ฉีดตั้งแต่แบบอย่างออสเตรเลียประเทศตะวันตกเนี่ยป หกเขาก็ให้ฉีดกันแล้วนะ
อืม
อ่านั่นคือก่อนมีเพศสัมพันธ์เลย
ครับ
ค่ะ
ถูกปะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่ะแต่งงานแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ไปตรวจก่อนใช่แล้วฉีดเลย
หลังจากนั้นก็ฉีดได้ ค่ะ
ก็ป้องกันได้มันป้องกันทั้ง
ครับ
เอช พี วี เนี่ยมันเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกก็ได้ที่ทวารหนักก็ได้นะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่ามันป้องกันได้ทั้งคู่ส่วนใหญ่หมอจะบอกเลยว่าอันดับแรกคือไปดูแลแฟนก่อน
ค่ะ
เนาะอันนั้นนะฮะให้แฟนเนี่ยไปดูแลเรื่องของเอ่อเมื่อกี้มะเร็งปากมดลูก เอช พี วี อ่ะเรื่องนี้จบไปฉีดวัคซีนส่วนคุณผู้ชายถ้าคิดว่าอาจจะมีโอกาสอีกในอนาคตฉีดวัคซีนก็ได้นะ
อืม
ครับ
อืม
ฉีดไปเลยเพราะว่าเก้าสายพันธุ์เนาะป้องกันได้หมดเลยฉีดทั้งคู่อันนี้แค่
ค่ะ อืม
เอช พี วี อย่างเดียวเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องอื่นๆอันนี้ก็จะกลัวเพราะว่าผู้หญิงเขาบอกว่าเป็นหูดหงอนไก่
อืม
แต่ว่าที่เขาไม่บอกหรือเขาไม่รู้ล่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์คือ ไปเสี่ยงมาแล้วก็ไปตรวจโรคอื่นด้วยได้เลยครับอย่างเช่นเจาะเลือด
ทีเดียวไปเลย
ค่ะ
หนองในเทียมหนองในต่างๆไปเลยทีเดียวครบเซต เผื่อมีอะไรฉีดวัคซีนป้องกันกันแล้วก็ค่อย plan ครั้งต่อไป
ที่อย่างนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชายคนนี้เขาเป็นห่วงภรรยา
ครับ
สมมุติไปตรวจสุขภาพธรรมดากันประจำปีอยู่แล้วปีนี้ก็ชวนกันไปตรวจสุขภาพอีกแต่ว่าแบบบอกโรงพยาบาลไว้ว่าแบบขอตรวจอันนี้อันนี้ได้ไหมอายุเพิ่มขึ้นระบุไปเลยว่าเอ่อตัว
อืม อืม
เอช พี วี อะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ในแพ็กเกจนี้
อ่าใช่ใช่ใช่เนี้ยเป็นความคิดที่ดีมากจริงๆเนี่ยมีคนมา
ได้ไหมคะคุณหมอ
request แบบนี้บ่อยนะเขาตรวจ
ค่ะ
เป็นประจำ
สุขภาพประจำปีอยู่แล้วแล้วเขาบอกว่าปีนี้เขาขอ
อืม
add แพ็กเกจที่เกี่ยวข้องกับโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เลยทีเดียว
ค่ะ
ครับ
ไปด้วยกันเลย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราดีใจไงเวลาที่คนมาบอกไม่มีอาการอะไรเลย
ครับ ครับ ครับ
อืม
เออแต่มาขอตรวจแล้วก็จะได้เตรียมพร้อมไว้ก่อนอย่างเนี้
ประหยัด
ค่ะ
ยเราอยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้อืม
เพราะมีอะไรจะได้รักษาได้หายขาดด้วยนะคะตั้งแต่เนิ่นๆ
ใช่ใช่ใช่